เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายสมบุญหิรัญโชติปลัดเทศบาลนครแม่สอดรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมหัวหน้าส่วนผู้อำนวยการฝ่ายกองงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายธนวัฒน์ยอดใจนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เมืองแม่เหียะที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานในครั้งนี้การเดินทางมาศึกษาดูงานของเทศบาลเมืองแม่เหียะในครั้งนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้และเพิ่มองค์ความรู้นำมาพัฒนาส่งเสริมการบริหารงานและการปฏิบัติงานในภารกิจด้านต่างๆสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นเพื่อเพิ่มประสบการณ์และทักษะให้สามารถนำมาพัฒนาและปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับท้องถิ่นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมพร้อมปรับมุมมองสร้างแนวความคิดใหม่ในการบริหารงานการปฏิบัติงานให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเพิ่มสมรรถภาพให้กับบุคลากรในหน่วยงานเทศบาลการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมและเกิดสัมพันธภาพพร้อมกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นการมีส่วนร่วมคิดพิจารณาสิ่งที่ได้รับจากการศึกษาดูงานในครั้งนี้